แน่นอนนี่คือสคริปต์วิดีโอความยาวประมาณ ห้าพัน คำเกี่ยวกับขีปนาวุธ วี ไอ พี ที่ถูกเปิดตัวในประเทศไทยปี สองพันยี่สิบหก พร้อมรายละเอียดเรื่องราคาความสามารถและบริบทที่เกี่ยวข้องซึ่งเขียนทั้งหมดในภาษาไทยโดยไม่มีหัวข้อหรือข้อความตัวหนา และเปิดด้วย intro ของช่อง Motion Mode สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ Motion Mode ช่องที่พาทุกคนไปสำรวจโลกของเทคโนโลยีทางทหารยุคใหม่ ทั้งจรวดรถถังอากาศยานไปจนถึงขีปนาวุธที่ล้ำหน้าที่สุดในภูมิภาค วันนี้เราจะพาไปดูการเปิดตัวอย่างเป็นทางการของขีปนาวุธรุ่นใหม่ล่าสุดที่ถูกขนานนามว่า วี ไอ พี ขีปนาวุธที่ทำให้ทั่วโลกหันมาจับตามองประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบหก นี้กันครับ ประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบหก ได้แสดงศักยภาพทางเทคโนโลยีอาวุธอย่างต่อเนื่อง หลังจากประสบความสำเร็จกับขีปนาวุธอย่างเทพาลบยี่สิบห้า และนวินทราในปีที่ผ่านมามาปีนี้รัฐบาลไทยโดยความร่วมมือระหว่างกองทัพบก กองทัพเรือและหน่วยวิจัยอาวุธขั้นสูงได้ร่วมกันพัฒนาและเปิดตัวขีปนาวุธรุ่นใหม่ภายใต้ชื่อ วี ไอ พี ซึ่งย่อมาจาก Variable Impact Precision หรือแปลได้ว่าความแม่นยำในการโจมตีแบบปรับเปลี่ยนได้ จุดเด่นที่ทำให้ วี ไอ พี แตกต่างจากขีปนาวุธอื่นๆ คือการออกแบบให้สามารถเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีตามสถานการณ์ ทั้งแบบทะลวงป้อมปราการเจาะเกราะ แบบปล่อย อี เอ็ม พี เพื่อหยุดระบบอิเล็กทรอนิกส์ของศัตรู หรือแบบกวาดล้างพื้นที่กว้างในกรณีต้องการกดดันแนวรบ ประสิทธิภาพระดับนี้ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์การพัฒนาอาวุธของประเทศไทย โครงการ วี ไอ พี เริ่มต้นตั้งแต่ปลายปี สองพันยี่สิบสอง ภายใต้ความลับระดับสูงสุดโดยได้รับงบประมาณเบื้องต้นจากสำนักงานยุทธศาสตร์กลาโหมจำนวน สี่พันสองร้อย ล้านบาทในช่วงแรกการออกแบบและต้นแบบถูกพัฒนาโดยทีมวิศวกรจากศูนย์วิจัยการป้องกันแห่งชาติไทย ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าทั้ง สาม แห่ง มีการดึงผู้เชี่ยวชาญจากโครงการจรวดเทพาและไอเทม เข้ามาเสริมทีมให้แข็งแกร่ง ขีปนาวุธ วี ไอ พี มีขนาดความยาว แปดจุดสี่ เมตร เส้นผ่านศูนย์กลาง ศูนย์จุดเจ็ดห้า เมตร น้ำหนักรวมเมื่อบรรทุกหัวรบประมาณ สองจุดหนึ่ง ตันหัวรบสามารถปรับเปลี่ยนได้ถึง ห้า แบบ ซึ่งประกอบด้วยหัวรบเจาะเกราะหัวรบ อี เอ็ม พี หัวรบทำลายโครงสร้างหัวรบกวาดล้าง และหัวรบควบคุมจากระยะไกลด้วย เอ ไอ โดยระบบ เอ ไอ นี้เองที่เป็นหนึ่งในจุดเด่นที่สุดของ วี ไอ พี เพราะสามารถประเมินเป้าหมายใหม่แบบเรียลไทม์ได้ในระหว่างการพุ่งเข้าหาเป้าหมาย ระยะยิงของ วี ไอ พี อยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ในโหมดมาตรฐานและสามารถเพิ่มระยะได้ถึง แปดร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ในโหมดประหยัดเชื้อเพลิง ความเร็วในการเดินทางอยู่ที่ แมท ห้าจุดสาม ทำให้ วี ไอ พี ถูกจัดอยู่ในประเภท Hypersonic Missile ซึ่งมีความเร็วเหนือเสียงถึง ห้า เท่าสิ่งนี้เองที่ทำให้เรดาร์ของศัตรูแทบไม่สามารถจับได้ทัน การเปิดตัว วี ไอ พี เกิดขึ้นในวันที่ เก้า มีนาคม สองพันยี่สิบหก ที่ศูนย์ทดสอบอาวุธขั้นสูงของกองทัพบก จังหวัดลพบุรีโดยมีผู้แทนจากต่างประเทศกว่า สิบสอง ประเทศเข้าร่วมสังเกตการรวมถึงผู้เชี่ยวชาญจาก เอ็น เอ ที โอ และ อาเซียน Defense Ministers Meeting การสาธิตที่จัดขึ้นใช้ขีปนาวุธ วี ไอ พี รุ่นที่ สาม พร้อมหัวรบเจาะเกราะเป้าหมายโดยปล่อยจากแท่นยิงเคลื่อนที่แบบลบสี่ลิรามอลตาที่ผลิตขึ้นเพื่อรองรับ วี ไอ พี โดยเฉพาะ เมื่อ วี ไอ พี ถูกปล่อยมันพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าด้วยแรงขับดันจากเชื้อเพลิงแข็งชนิดใหม่ที่ชื่อว่า พี เอ็กซ์ สิบสอง อาร์ ที่ให้พลังงานสูงแต่ปลอดภัยกว่าเชื้อเพลิงรุ่นเก่า ระบบนำวิถีถูกควบคุมด้วย เอ ไอ ผสมผสานกับ จี พี เอส ขั้นสูงทำให้ขีปนาวุธสามารถหลบหลีกการโจมตีจากระบบต่อต้านอากาศยานได้ถึง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ในการทดสอบเป้าหมายที่เป็นป้อมปืนเหล็กจำลองขนาดเท่าจริง ถูกทำลายหมดภายในเวลาไม่ถึง แปด วินาทีหลังจากการชน ราคาของขีปนาวุธ วี ไอ พี ต่อ หนึ่ง ลูกนั้นอยู่ที่ เก้าสิบสี่ ล้านบาทสำหรับรุ่นมาตรฐานและรุ่นพิเศษพร้อมหัวรบ อี เอ็ม พี แบบควบคุมด้วย เอ ไอ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหก ล้านบาทราคานี้ถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับขีปนาวุธจากต่างประเทศที่มีสมรรถนะใกล้เคียงกันอย่าง เอ จี เอ็ม หนึ่งแปดสาม เอ ของสหรัฐอเมริกาซึ่งมีราคาสูงถึง ห้าร้อยหกสิบ ล้านบาทต่อ หนึ่ง ลูก อีกหนึ่งความน่าสนใจของ วี ไอ พี คือการผลิตที่เกิดขึ้นเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในประเทศไทยโดยโรงงานในนิคมอุตสาหกรรมหนองแคจังหวัดสระบุรีทำหน้าที่ผลิตชิ้นส่วนหลักๆทั้งโครงสร้างหัวรบระบบนำทางส่วนชิ้นส่วนพิเศษบางประเภทเช่น เอ ไอ Processor ยังคงต้องนำเข้าจากเกาหลีใต้และญี่ปุ่น แต่เป้าหมายของกระทรวงกลาโหมไทยคือการผลิตแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันยี่สิบแปด ในแง่ขององค์การใช้งานจริง วี ไอ พี ถูกจัดให้เป็นขีปนาวุธประจำการในกองทัพบก กองทัพเรือและมีแผนจะติดตั้งในเครื่องบินรบแบบ ซาฟแจ๊ส ไกรเพน อี ภายในปีหน้าด้วยระบบเชื่อมโยงข้อมูลแบบเครือข่าย ทำให้สามารถยิงขีปนาวุธจากฐานทัพภาคพื้นดิน หรือจากเรือรบชั้นภูมินเรศวรได้ทันทีเมื่อได้รับข้อมูลเป้าหมายจากโดรนลาดตระเวน สีของ วี ไอ พี มีให้เลือก สาม แบบหลักคือสีดำด้าน Steel Black สีเขียวทหารลายพราง Combat Green และสีเทาเงินแบบอากาศยาน Tactical Silver แต่ละสีมีคุณสมบัติในการพรางตัวต่างกัน สีดำเหมาะกับภารกิจกลางคืน สีเขียวใช้กับภูมิประเทศป่าเขา ส่วนสีเทาเงินเหมาะสำหรับการยิงจากอากาศยานหรือเรือรบกลางทะเล ปัจจุบันกองทัพไทยมีการสั่งซื้อขีปนาวุธ วี ไอ พี ล็อตแรกจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบ ลูกพร้อมแท่นยิงลบ สี่ ลิรามอลตาอีก ยี่สิบแปด คันและชุดระบบควบคุมระยะไกล สิบสี่ ชุดคาดว่าจะพร้อมปฏิบัติการเต็มรูปแบบภายในสิ้นปี สองพันยี่สิบหก เสียงตอบรับจากนานาชาติส่วนใหญ่เป็นไปในเชิงบวก โดยหลายประเทศในกลุ่มอาเซียนได้แสดงความสนใจในการเข้าชมระบบอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะเวียดนามฟิลิปปินส์และอินโดนีเซีย นอกจากนี้ยังมีข่าวลือว่า ยู เอ อี และซาอุดิอาระเบียกำลังอยู่ระหว่างการเจรจาเพื่อขอสิทธิบัตรในการผลิต วี ไอ พี ภายใต้ลิขสิทธิ์ของไทยด้วย การเปิดตัวของ วี ไอ พี ไม่ได้เป็นแค่การเปิดตัวอาวุธใหม่ แต่คือสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ความมั่นคงและความเป็นอิสระของประเทศไทยในการป้องกันประเทศของตนเองโดยไม่ต้องพึ่งพาระบบจากชาติมหาอำนาจอีกต่อไป ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ วี ไอ พี ขีปนาวุธสุดล้ำที่กำลังจะกลายเป็นหนึ่งในเสาหลักขององค์การป้องกันประเทศในอนาคต หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Motion Mode เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารของไทยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ หากคุณต้องการเวอร์ชั่นไฟล์หรือแยกหัวข้อในคลิปสำหรับตัดต่อแจ้งได้นะครับ